นะวันนี้เราจะมา
พูดดัง
ฮะ
พูดดังเนี่ย
วันนี้เราจะมาunboxing Counter Strike Global Offensive นะจ๊ะ อันนี้เห็นเพิ่งไปถอยมานะดูราคาดูครับดู
ถอยรถ
ถอยรถ499เราก็ซื้อมาจากร้านนี้นะร้านอะไรเนี่ย ร้านอะไร
Aptsoft เครดิตครับ
appsoftpark.com ในแฟชั่นอะไรชั้น3นะ ใครจะมาซื้อก็มาดูได้เกมแท้เยอะแยะ แล้วที่ลืมไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยว แล้วไหนเนเวล่า ไม่มี
นิวีล่าไทยแลนด์
แกะไง
แกเลย ดึงเลย
แกะยังไง โอ้โหเล็บหัก ตอนนี้เราต้องส่งไปให้ทางผู้เชี่ยวชาญก่อนนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับ ลักเกอร์เกมเมอร์ทีวีแล้วก็ โดเรมโปรเจกต์ข้างหลังถ่ายอยู่นะตอนนี้ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ห้างแฟชั่นนะจ๊ะ
ข้างหลังไหนข้างหลังวะ อยู่ข้างหลัง
คนถือกล้องครับ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านช่อปากกาที่แฟชั่นไอแลนด์นะให้เครดิตเลย
โอเค
ใครมากินร้านก็ไม่รู้ไม่ได้หรอก
ได้ตังค์มาด้วย
ไม่ได้ อันนี้จะไม่ให้ดูอันนี้เป็นการเปิดเผยหน้าตาครั้งแรกของทาง ลักเกอร์ทีวีเข้ามาแล้ว
เอ้ยงั้นพอดแป๊บพอดแป๊บ
หลังจากที่เราตัดไป แกะพลาสติกมาดูจากกล่องนะค่ายก็เตอร์ไตก็ว่าเป็นสีแล้วก็จะค่ายวาวนะฮะ
ว้าว ไอที่มันหมุนบิดน้ำครับ
นี่ครับ มีก็มี Windows Mac แล้วก็เป็น
ดี
DVD-ROM ซอฟต์แวร์
ครับ
นี่ก็เป็นข้าวหน้าไก่
ครับสั่งมากินนั่นเอง unbox ไปเลยเลย
อีกแล้วกลาง
เก็บไว้ก่อน
มีข้างบนด้วย ข้างบนข้างบน ไม่มีครับเดี๋ยวชาวบ้านโอ้โห
แข็ง
นายนี่ถุงมันนะ เอาใครจะปรุง
กล่องขาดไม่ดีเนี่ย โอ้ย
ไหนแม่ดู โอ้ก๋วยเตี๋ยวไอ้น่ากินเหรอ
อย่า
ไหนวันนี้แม่ทำให้
อย่า
โอ้ไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญทำ
ผู้เชี่ยวชาญแม่เล็บมีจิกเลย
ใครบอกแม่วิ่งเล็บปวด
คือซ่อมสองอัน
กินรอแล้ว ดูการกินครับ
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวว่าเอาปอกมาสิ
ปึ๊บโอเค
นั่นหลังจากที่เราไปแกะส่วนบนออกมาแล้ว ตัดหลายช่วงแล้วกัน
แกะ ช่างลำบากยิ่งนะ
แล้วถอด โอ้โหข้างในสวยข้างในมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับดู ไม่มีอะไรเลย
โล่งโจงโอเคแผ่นไม่มีใช่ไหม
ใช่แต่อยู่นี่
มีแต่กล่อง
แล้วเราจะเปิดปุ๊บไม่ได้มันจะมีเป็นฟรี Steam มาให้นะอยู่ทางซ้ายมือ
แผ่นโอ้โหแผ่นไม่สวย
แผ่นไม่สวยแผ่นไม่สวย แผ่นไม่สวยแต่เกมสนุกนะคุณภาพ
งอกไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ดึงไม้ออกมาดึงไม้ออกมา
ต้องหนึ่งนะ มันก็มีเป็นนี่ ว่าอะไร Quick Reference อะไรเนี่ย แล้วมันคลิกมาคอมพิวเตอร์ Explorer DVD
Controller จบโอเค
เออ
มา
มาชิมไหม
มีอะไรอีกตาเผยแพร่คีย์นะครับ
นี่ก็ หลังกล้องนะหลังกล้องหลังกล้อง
กล่อง
ก็มีเท่านี้ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อ อยากจะหาอะไรมาเล่น ก็เชิญได้ Aptsoft อาจารย์แฟชั่นไอแลนด์ชั้น3 บาย